สวัสดีค่ะ ทริปนี้พาเที่ยวเมืองฟุกุโอกะ อยู่บนเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น เราไปทั้งหมด สาม คืน สี่ วัน บินตรงจากประเทศไทยลงสนามบินฟุกุโอกะเลยค่ะ เพื่อนๆติดตามชมกันนะคะ
มาถึงฟุกุโอกะแล้วนะคะ นี่บรรยากาศที่สนามบินขาออก รถที่เราเดินทางนะคะ ชัยทัวร์ อากาศดีมาก
ค่ะเพื่อนๆทริปนี้เรามาเที่ยวฟุกุโอกะกันนะคะ อันนี้เป็นวันแรกนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะทุกคน
แม้แต่ในสนามบินก็มีต่างชาติทำงานเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังการันตีด้วยความที่ รู้จักกับญี่ปุ่นมาหลายสิบปี คือทำงานคลุกคลีอยู่กับญี่ปุ่นมาหลายสิบปีเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าของหายในญี่ปุ่นแล้วเดินทางประมาณสักหนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ พอไปถึงเนี่ย เนื่องจากวันนี้ flight เรา delay ไป สี่สิบ นาทีนะครับนะฮะ แล้วก็ ที่แรกเราตั้งใจว่าจะเดินเล่นที่หมู่บ้านแล้วก็ทานข้าวนะครับ แล้วก็มาเก็บตกอีกนิดหน่อยทีนี้คงไม่ทัน เราไปถึงเราจะทานข้าวกลางวันก่อนเลยนะครับ อาหารกลางวันวันนี้เนี่ยจะเป็นโทบันยากินะครับ โทบันยากิก็คือการใช้เนื้อหรือหมูหรือไก่นะครับ ย่างบนกระทะร้อนๆนะครับ ก็เป็นเซตสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ท่านที่ไม่ทานหมูนะครับ ท่านที่ไม่โทษครับ ท่านที่ไม่ทานเนื้อก็จะเป็นหมูไปนะครับนะฮะ ทีนี้ร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆนะครับที่ ทัวร์ไม่ได้ใช้นะครับ จะไม่มีทัวร์อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นการ service อาจจะไม่ไม่ทันใจเท่าที่ควร แต่ผมจะพยายามนะครับ ที่จะบอกเขาก่อนว่าเราจะเข้ากี่โมงอะไรที่พอจะให้เขาเซตให้ได้ก่อน ก็จะจะพยายามทำให้นะครับ คือข้อดีของร้านที่ไม่ได้ไม่ทัวร์ไม่ได้ใช้ คือเราจะมีความรู้สึกว่าเออเราไม่ได้มาทัวร์เนาะนะครับ มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็น local ดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเขาไม่ชินกับเรา เขาก็จะทำแต่สไตล์ของเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันจะช้ามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมสองคนจะช่วยๆกันนะครับ ตะวันออกที่ค่อนมาทางเหนือของเกาะ คิวชูนะครับ ภูเขาไฟที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือยูฟุดาเกะนะครับ หรือว่าภูเขาไฟยู ยูฟุนั่นเองนะครับ
ยูฟุ โอ้ดูตรง
อันนี้ยังเป็นภูเขาไฟนะครับ
ต้นเมื่อกี้เหรอคะ อ๋อ แชมพูซึบากิ
สวยมากเลยนะ มันมีมันมีแต่ดอกเลยอะ สีเหลือง
เรามาถึงแล้วค่ะ เราจะไปทานข้าวกันค่ะ เมืองเล็กๆ
อาหารกลางวันที่นี่กันนะคะเพื่อน
เห็นแต่หัวหมูสามชั้นมันหยองเลย
ๆอร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
เมืองอะไรนะ
เมืองเราถ่ายส่งห้องห้องน้ำเมืองอะไรอ่ะ
ยูฟูอิน
เรามาทาน
เอาแต่หน้านะ กับชื่อร้าน
เรามาทานอาหารร้านนี้นะคะ มื้อกลางวัน เรามาทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ
เนี่ยหมูนะใครทานหมู หมูนี่ไง นี่หมูข้างบนทานเนื้อหรือหมู
หมูคือตอนนี้ยังไม่มีใคร
อันไหนหมูคะ
ให้สอนโดโซโดโซ
อันไหนหมู
ให้สอนข้างบนโดโซเนื้อข้างบนหมูข้างล่าง
กระทะร้อนนะคะ ที่เมืองยูฟุอิน แอล กระทะร้อน <laughs> กระทะร้อน คุณนะคะมากินเจ้าถิ่น ซุปร้อนๆชาเขียว อืม
ทานนะคะ มื้ออาหารมื้อแรกที่เรามาทานที่นี่ ร้านนี้อยู่ที่เมืองยูฟุนะคะ เรามาทานอาหารกลางวันกัน เป็นโทบายากิ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกเป็นหมูหรือเป็นเนื้อก็ได้ ก็เป็นชุดๆค่ะ อาหารน่าทานมาก อันนี้บรรยากาศในร้านค่ะ เพื่อนๆกำลังปิ้งย่างโทบายากิอย่างอร่อยค่ะ ก็จะเป็นชุดย่างของแต่ละคนนะคะ
ทานอยู่แล้ว
หมูเหรอ
คล้ายๆหมูเลยอ่ะ
เห็นไหมหมูเหมือนหมูเลยเนาะ นี่เราถ้าเราหลับตานะเราไม่รู้ว่าเนื้อเอาพูดตามตรงมันไม่มีคาว
ใช่ไม่เหมือนเพราะมันมี
ทริปนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ติดตามช่องเราด้วยนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.